คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วซื้อ พี พี วี ช่วง Early Bird ชมสดศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ลุ้นรับโบนัส สามจุดห้า แสนบาท แฟนกีฬาการต่อสู้ใน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกเตรียมตัวรับความมันครั้งประวัติศาสตร์ในศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ที่จัดหนักขนนักสู้ระดับ super star มาแลกเดือดกันถึง สิบสี่ คู่บนดินแดนอาทิตย์อุทัย โดยมีเข็มขัดแชมป์โลก ONE เป็นเดิมพันมากถึง ห้า เส้นด้วยกันโดยจะถ่ายทอดสดจากสังเวียนไซตามะซูเปอร์อารีนาในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้เริ่มเวลา สิบสี่ นาฬิกานำทัพด้วยคู่เอกของรายการซึ่งเป็นนัดหยุดโลกที่ทุกคนตั้งตารอระหว่างทาเครเซกาวา super star คิกบ็อกซิ่งเจ้าถิ่นดวลเดือดกับรถถังจิตเมืองนนท์ดาวบู super star ชาวไทยในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้า หนึ่งสามห้า ปอ ซูเปอร์ไฟท์ ห้า ยกที่พลาดไม่ได้คือศึกชิงแชมป์โลก ONE จัดเต็มถึง ห้า คู่เริ่มจากตะวันฉายพีเคแสนชัย ราชันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งสี่ห้า หนึ่งห้าห้า ปอท้าชนมาซาอากิโนอิรินักสู้เจ้าถิ่นเพื่อแย่งชิงเข็มขัด ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาลขณะที่ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแชมป์โลก ONE สองกติกาพบกับนาบินอานานแชมป์โลกเฉพาะกาลเพื่อทำศึกรวบเข็มขัด ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอร่วมด้วยการเปิดศึกชิงบัลลังก์ ONE เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นฟลายเวทที่ว่างระหว่างอาเดรียโนโมราเอสอดีตราชันของรุ่นนี้จากบราซิลพบกับคู่ปรับเก่ายูยะวากามสึนักชกเจ้าถิ่นสมทบความมันด้วยการพบกันของสามเอไก่ย่างห้าดาวพบกับโจนาธานดิเบลลานักชกจากอิตาลีโดยมีเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทเฉพาะกาลเป็นเดิมพันและเพชรจีจ้าลูกอเจ้าพ่อโรงต้มแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งหนึ่งห้า ปอป้องกันบัลลังก์ครั้งแรกจากคานะโมริโมโตะนักชกคิกบ็อกซิ่งสาวเจ้าถิ่นนอกจากนั้นในศึกนี้ยังมีนักสู้ชาวไทยอีกสามรายร่วมลงชิงชัยพบกับเหล่านักสู้ดาวดังเจ้าถิ่นได้แก่รักเอราวัณสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งและยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะสำหรับการรับชมศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แฟนกีฬาชาวไทยสามารถชมการถ่ายทอดสดคู่ที่ หนึ่งถึงสอง โดยไม่มีค่าใช้จ่ายผ่านทาง watch dot onefc dot com บางประเทศ Facebook YouTube วัน ส่วนตั้งแต่คู่ที่ สาม เป็นต้นไปเปิดให้ชมผ่านทาง watch dot onefc dot com ในรูปแบบ Pay per View พี พี วี เท่านั้นโดยตอนนี้แฟนกีฬาที่รับชมในประเทศไทยสามารถซื้อ พี พี วี ได้ในราคาสุดคุ้มเพียง สองร้อย บาทเฉพาะช่วง Early Bird เท่านั้น และยังมีสิทธิ์ลุ้นรับเงินโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทเป็นรางวัลสุดพิเศษอีกด้วยกดซื้อที่ลิงก์ visit dot onefc dot com slash one หนึ่งเจ็ดสอง พี พี วี ที หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ภาพด้านบน โอกาสดีแบบนี้ห้ามพลาด ซื้อ พี พี วี ได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการซื้อ พี พี วี สามารถส่งคำถามเข้าไปได้ทาง Facebook One Championship Thailand โปรแกรมการแข่งขันทุกคู่ศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คู่เอกรถถังจิตเมืองนนท์ versus ทาเคร คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทซูเปอร์ไฟท์ หนึ่งสองห้า หนึ่งสามห้า ปอ คู่รองตะวันฉาย พี เค แสนชัย versus มาซาอากิโนอิริ ชิงแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งสี่ห้า หนึ่งห้าห้า ปอเฉพาะกาล ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า versus นาบินอานาน ชิงแชมป์โลก ONE เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสาม ห้าหนึ่งสี่ห้า ปอ อาเดรียโน โมราเอส versus ยูยะ วากามะสึชิงแชมป์โลก ONE เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ โจนาธาน ดิเบลลา versus สาม เอ ไก่ย่าง ห้า ดาว ชิงแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอเฉพาะกาล เพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้ม versus คานะ ชิงแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอ มารัตกริกอเรียน versus คาอิโตะคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าห้า ปอ รักเอราวัน versus นาดากะ มวยไทยรุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอ เอดูอาร์ตโฟล่ายัง versus ชินยะอาโอกิ เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นไลเวท หนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดห้า ปอ จอห์นลินีเคอร์ versus ฮิโรกิอากิโมโตะ คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอ อาเดรียนลี versus โชโซอิโซจิมะ เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นไลเวท หนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดห้า ปอ ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะ versus ชิมอน มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ ซากาเรียเอลจามารี versus ฮิล คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ สุริยันเล็กพอเย็นยิ่ง versus ริวเซอร์ คิกบ็อกซิ่งแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอ